अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และคลิปวิดีโอนี้ก็เช่นเคยนะคะ ขวัญก็มาชวนคุยอีกเช่นเคยนะคะต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วทุกคนค่ะ สังเกตดูได้ที่ผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ <laughs> background เดิมนะคะนั่งอยู่ที่เดิม แต่ว่าคนละวิดีโอแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะนะสำหรับวันนี้เนาะขวัญก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะคะ ในหัวข้อนะคะ จะก้าวผ่านความกลัวได้ยังไงนะคะ ในเมื่อเราเนี่ยนะคะใช้กันคนละภาษานะทุกคนค่ะ คนละวัฒนธรรมเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ เรานะคะมาแต่งงานคนต่างชาติจริงๆแล้วคลิปนี้มันก็จะต่อจากคลิปวิดีโอแรกนะทุกคนค่ะมันก็จะมี part 1 part 2 3 4คือหลาย part มากทุกคนค่ะคือพยายามแบบติดตามไว้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะทุกคนค่ะเออนะแล้วนี่ก็คือ part ที่2ทุกคนค่ะนะคือมันจะก้าวผ่านความกลัวไปได้ยังไงนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยตัดสินใจแต่งงานกับคนต่างชาติไปแล้วนะคะ เพราะว่าความกลัวที่มันจะเกิดขึ้นนี่ก็คือ หนึ่งแหละเรานะคะใช้กันคนละภาษาถึงแม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงในจิตใจ เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราอยู่ด้วยกันเนาะบางทีภาษามันก็สำคัญนะจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกวัน แต่ว่าก็คือบางทีเนี่ยคือมันมากกว่าการที่เราสื่อสารมากกว่าการที่เราใช้ภาษานะทุกคนค่ะนะแล้วมันก็จะมีเรื่องของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีรวมเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของศาสนานะทุกคนค่ะถ้านะคะ มากันคนละศาสนาเลยเนี่ยคือแน่ๆแหละขวัญแบบรับประกันได้เลยว่าอยู่ด้วยกันไม่นานแน่ๆนะทุกคนค่ะมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะยอมเสียสละนะคะยอมเสียสละที่จะทิ้งนะคะ ศาสนาเก่าของตัวเอง ยอมที่จะเสียสละตัวเองเนี่ยมาอยู่กับคนที่เรารักนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ มันก็เลยกลายเป็นความกลัวที่มันเกิดขึ้นในใจเรา ที่เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราตัดสินใจแต่งงานกับเขามาแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะก้าวผ่านความกลัวนี้ไปได้ยังไงนะทุกคนค่ะคือเอาง่ายๆนะว่าบางทีเนี่ยการที่เรามาใช้ชีวิตกับคนที่เราไม่รู้จักเลย การที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ต่างถิ่นต่างที่ต่าง ศาสนาต่างขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ต่างเขาเรียกว่าอะไรต่าง สภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราน่ะที่ไทยใช่ไหมขวัญจำได้เลยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหนาวอยู่ทุกปีแหละแต่ก็คือหนาวอยู่ไม่กี่วันทุกคนค่ะมันก็ร้อนใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วบ้านเรามันก็จะมีแต่อากาศแบบอบอุ่นไปถึงร้อนอะไรอย่างงี้ทุกคนค่ะนะแต่บ้านเขาอะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ ร้อนนะคะนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ย ต้องเกิดการปรับตัวนะทุกคนค่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขวัญก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะว่าเราเนี่ยจะก้าวผ่านความกลัวนั้นไปได้ยังไงนะทุกคนค่ะสำหรับขวัญนะ อันดับแรกเลยขวัญจะไม่คิดถึงมันนะขวัญจะไม่คิดถึงความกลัวนั้นเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะคะขวัญจะคือ ปล่อยผ่านมันไปก่อนเอาเรื่องณตอนนี้นะตรงหน้าตัวเองนะปัจจุบันนี้ให้มันรอดก่อนนะคะเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นขวัญจะไม่กลัวนะทุกคนค่ะขวัญจะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นจะหลีกจะเลี่ยงจะทำยังไงจะทำยังไงก็ตามมันก็เกิดอยู่ดีทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถไปเปลี่ยนกำหนดของอัลเลาะห์ได้นะคะทุกคนค่ะสิ่งที่เราทำได้ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็คือยอมรับเตรียมตัวยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเอ้าไฟดับอีกแล้วหงุดหลายโอ้ย รอไฟนะทุกคนค่ะไฟดับก่อนไฟจะมานะคือมุมที่ขวัญนั่งอยู่นี่มันมืดใช่ไหมมันต้องใช้แบบ ไฟส่อง แล้วแบบก่อนไฟจะมา เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ รอนานมากอะ มาค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะถึงไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวดูโพสแป๊บนึงนะคะนะ นะคะนั่นแหละคือทำยังไงนะคะเราถึงจะก้าวผ่านความกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราได้ย้ายมาอยู่ในตรงที่เราไม่เคยอยู่แล้วเนี่ยเรานะคะ จะต้องนะคะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะทุกคนค่ะยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ตามแต่นะทุกคนค่ะเราเนี่ยจะต้องนะคะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เรา เรียนรู้นะคะแล้วก็ยอมรับที่จะอยู่กับมันได้เราจะไม่กลัวสิ่งนั้นที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ และอีกอย่างนึงนะทุกคนค่ะที่ทุกคนควรจะมีนั่นก็คือการให้กำลังใจตัวเองนะคะคือการให้กำลังใจตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับ สะใภ้ที่ย้ายมาอยู่ ต่างแดนนะทุกคนค่ะคือเอาง่ายๆว่าเราเนี่ยห่างพ่อห่างแม่ห่างจากครอบครัวมาห่างจากญาติโกโหติกาของเรามาเนี่ยถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเองแล้วใครนะคะจะให้กำลังใจเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่นะคะไม่ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนก็ตามแต่ขวัญจะคิดไว้เสมอว่านะคะ ขวัญเนี่ย คือเราอะมาจนถึงจุดนี้ได้แล้วถ้าเราไม่สู้ต่อไปไม่ก้าวต่อไป แล้วใครจะช่วยเราได้ใช่ไหมคะนอกจากเราไม่มีใครช่วยเราได้แล้วคือจะไปพึ่งหวังมนุษย์เนี่ยฝันไปเถอะทุกคนค่ะไปนอนฝันหวานเถอะก็ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนกำหนดให้เราแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะก้าวผ่านมันไปได้ณตรงจุดนี้ก็คือขอพรจากอัลเลาะห์อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็รอวันรอเวลาที่เหมาะสมมันจะมาหาเราเองนะคะมันจะผ่านพ้นเราไปเองคิดซะว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันมีเหตุและมีผลนะคะ มันผ่านมามันก็ให้บทเรียนกับเราพอเราได้บทเรียนมันก็ผ่านไปแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่า สิ่งที่เข้ามามันเป็นบทเรียนในชีวิตมันก็จะผ่านไปง่ายๆนะคะมันจะไม่มานั่งกุ้มใจมานั่งวิตกกังวลวิตกจริตวิกลจริตอะไรประมาณนั้นน่ะคือแบบไม่ได้สักทีอะไรก็ไม่ได้โน่นนี่นั่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาแล้วเครียด คือแบบ กลายเป็นว่าคนจิตตก อะไรก็แบบคิดมากไปหมดซะทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องให้กำลังใจตัวเองให้เยอะๆนะคะ สำหรับขวัญนะคะขวัญจะบอกตัวเองไว้เสมอว่านะคะเราเนี่ยไม่ได้มาอยู่ที่นี่คนเดียวนะคะเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่คนเดียวนะคะเรายังมีอัลเลาะห์เรายังมีคนที่เรารักนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ บางครั้งมันจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหงานะอะไรอย่างเงี้ยคือมาอยู่ที่นี่อาหารการกินก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะคือจะหาอะไรกินเหมือนเราอยากส้มตำเหมือนเราอยากอะไรปลาร้าอาหารที่เราเคยกินอย่างเงี้ยมันก็หาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีกินคนรอบข้างก็แบบเหม็นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างมันก็ต้องปรับตัวเยอะมากนะทุกคนค่ะนะขวัญเชื่อว่าหลายๆคนต้องทำได้สิเพราะว่าขวัญก็ยังทำได้นะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็ให้ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะขอให้กำลังใจทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะทุกคนค่ะอย่าไปกลัวนะคะที่จะก้าวผ่าน <laughs> โอ้ยมีคนแกล้ง <laughs> ไป โอ้ยน่ะ แกล้งกันอยู่นั่นเนี่ย <laughs> นะคะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ก้าวผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้นะทุกคนค่ะไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่นะทุกคนค่ะขวัญเชื่อว่าสะใภ้ที่มาจากไทยหลายๆคนนะเป็นคนที่แบบ แข็งแรงอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่มีความคิดดีขยันนะคะแล้วก็อดทนอยู่แล้วก็คือเอาง่ายๆว่าสวยถึกและบึกบึนอยู่แล้วนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะโอ้ยขวัญคิดว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะหาที่จบไม่ได้เลยทุกคนค่ะแกล้งอยู่นั่นนะคนแกล้งก็ <laughs> นะนั่นแหละทุกคนค่ะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะคือขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนค่ะอย่าท้อนะคะอย่าถอยนะทุกคนค่ะท้อได้แต่อย่าถอยนะคือเราต้องรู้ว่าเราเนี่ยควรจะเดินต่อไปยังไงนะทุกคนค่ะ ท้อได้แต่อย่านานนะคะเศร้าได้แต่อย่านานนะคะคืออะไรที่มันทำให้เราเสียใจเนี่ยอย่าไปเศร้ากับมันนานนะทุกคนค่ะรีบขุดตัวเองขึ้นมาจากหลุมนั้นทันทีนะทุกคนค่ะแล้วก็ถีบมันไปข้างหลังให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคนค่ะอย่าไปมัวแต่จมปากอยู่กับเรื่องเดิมๆที่มันผ่านมานะคะ เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขเรื่องในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาแล้วได้แต่เราสามารถที่จะทำปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้มันดีได้นะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงอย่ากลัวที่จะก้าวผ่านนะคะอุปสรรคไปให้มันได้นะคะไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เพราะว่าจำไว้นะคะมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะคะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ และขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนะคะที่มาชวนคุยในวันนี้นะคะอาจจะมีแบบไฟดับบ้างนะคะมีคนกวนบ้างนะคะก็เพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆฟังจบนะคะเพื่อนๆก็จะได้ความรู้นะคะจะได้กำลังใจจะได้แรงบันดาลใจจากขวัญไปไม่มากก็น้อยนะทุกคนค่ะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนค่ะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน part 3นะทุกคนค่ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องแล้วมันจะไม่เข้าใจนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะนะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะสลามอะลัยกุมสวัสดีค่ะ